มีปัญหายางหน้าตายต้องดูคลิปนี้
นี่จังมีดครับนี่
ที่นี่สามมีดที่นี่
นี่สามมีด
แมน
จากบ่เคยไหลเลยแมันบ่
แมน
บ่เคยไหลเลยมาสามมีดได้ซ้ำนี่
เออ
ถือว่า พอใจบ่พอบิ
ใครนี่พอใจอยู่พอใจอยู่ครับก็ทำนี่ได้นี่ก็เรียกว่ากรีดหามัน
โอ้ ใส่แต่ละมือซ้ำไหน
กรีดมีดแรกก็เสียซ้ำนี่ได้นี่
เออมีดแหลกซ้ำนี่เนาะปีนี้กี่ได้แค่ละ
สองสามเทื่อก็เศร้ากรีดบ่ออก
โอ้อันนี้
ปัญหายางหน้าตายกรีดไม่ออกคือปัญหาใหญ่ของพี่น้องชาวสวนยางของเรานะครับ เรามาลองดูนะครับว่าที่ว่ากรีดไม่ออกนี้มันเป็นยังไงครับ
หน้าได้ก็คือกันเนาะ
ซึมซ้ำนี่ได้
ซึม ปานรอบๆคน
เอาละเรามาเริ่มแก้ปัญหายางหน้าตายกันเลย
คือกันครับ
ครับสูตรให้กัน กระสอบเป็นกระสอบสีส้ม เอาไปฝนกับตกใส่ เอาเสียบไปอย่างนั้นนะครับ เออเอาถุงมัน เออ เสียบไปหัวปลายลวดนะครับ ก็เอากอปลายลวดไป พอวิเนาะครับเนาะ
แม่น
พอวิม่นอยู่ จะประมาณเดือนหนึ่งเนาะพอเนาะเดือนหนึ่งจังว่า
เลิก
สวัสดีครับเออมื้อนี้ทีมงานวาสลิตีครับมาอยู่ที่อำเภอเดชอุดมสวนพ่อหยังครับ
พอไงวิ
สวนพญาวิบ้านโพนงาม
มันมันคนงาม
บ้านโพนงามครับตำบล ตำบลโพนงาม
คนงาม อำเภอเดช
อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนี่เมื่อนั้นเมื่อนั้นเอาเตาเทอร์โบมาวันนะครับเนาะต้นนี่เนาะเนี่ย
แมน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 
เออวานใส่ต้นนี่ปกติมันน้ำยางมันไหลวะเดี๋ยว
ที่บ่ทันวางกับซึมข้าวเดียวนะ
โอ้มันมันแบบว่า
ซึมบอกข้าวเดียว
แง่มเกียรติ
น้ำกีด
ซึมข้าวหนึ่งหมายถึงว่า
ข้าวหนึ่ง
ซึมใน
ในรองยาง
มือหนึ่ง
ในพอถึงมือประมาณ
อ่า
พอถึงสิบนาทีก็เศร้าหยดนะ
อ๋อมันก็เศร้ามันก็เศร้าไหล
แม่น
นี่เมื่อนั้นว่านก็เอาถุงนี่นะครับเนาะ
อ่าช่วงนี้ในบ้าน
สูตรเนี่ยเตาเทอร์โบ สูตรสิบแปดหกสิบแปดเมื่อนั้นห้าวันจักถุงพอวิ
สี่
วันสี่ถุงเนาะ
แมน
เกือบเกือบโลนึง
อ่า
วันหม่งได้เนี่ยครับ
มารอบ ลำต้นนี่ล่ะ
เออวานรอบลำต้น
มารอบ
อันนี้จักมีดครับนี่
แมน ที่นี่สามมีดที่นี่
นี่สามมีด
แมน
จากบ่เคยไหลเลยแมันบ่
แมน
บ่เคยไหลเลยมาสามมีดได้ซ้ำนี่
เออ
ถือว่า พอใจบ่พอบิ
ใครนี่พอใจอยู่พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่เนาะให้มันไหลซ้ำนี่
แมน
ตอนแรกเขาตอนแรกเขาว่า กรีดคันเขากรีดไปเนี่ยมันก็จะเศร้าเลยบ่
แมน
อืมจักสามสี่มีดเดียวมันก็เศร้าแต่ว่าตอนนี้นี่มันขึ้นกับกรีดเอาอีกได้อยู่บ่ครับนี่
ได้
เอาอีกลองเบิ่งเนาะพิสูจน์ให้พี่น้องทั้งบ้านเพิ่นเห็นครับ เตาเทอร์โบครับ ว่าไหลมาสองปีนะครับ นี่กรีดนาเก้านี่ครับ เออ หลังจากที่ใส่สิบแปดหกสิบแปด วานไปแล้ว เมื่อนั้นเขาว่า
ซึม
ซึมเนาะเมื่อนั้นมันซึมอยู่เนาะ
แม่น ซึมซ้ำอยู่แล้วเริ่ม
ซึมเมื่อนั้นมันซึม
เริ่ม
มันได้กินอาหารดีมันได้กินอะมิโนของเตาเทอร์โบนี่แหละครับ เหตุให้มันเริ่มไหลออกมาซ้ำนี่ ไหลอยู่หมดขึ้นบ่
ไหล
ไหลจนแจ้งขึ้นมูอยู่บ่
แจงกัน
เออ เป็นยังไงครับพ่อบีประทับใจบ่กับ อ่า
ยอมรับอยู่ดีอยู่
ยอมรับว่าดีเนาะ
แม่นแม่น
เออ
ใช้ขาเตาเทอร์โบนี่
ครับ
ผมใส่ร่องเบิ่งเลยว่ามันดีอยู่ลองเบิ่งดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีดีดีนี่
เออ
ที่กี่ยางผมมันบ่ออกเด้ มันเกลียดเป็นซึมซื่อๆ
ครับ
ปรับเริ่มออกก็เยอะนี่
อืม
เริ่มละ
เออ